สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาสิพา น้องๆนะครับที่ ได้รับการคัดเลือกนะครับ จากรายการ สานฝัน ปันโอกาสนะครับ ทางแฟนเพจ Likit Ruangnongผู้กำกับนะครับเฮาสิพาทั้ง 4 คนที่ผ่านการคัดเลือกมื้อนี้ไปอัดเสียงนะครับ อยู่ห้องอัด Rock and Loud นะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่ามีผู้ใดผ่านเข้ารอบมาแน่นะครับ อันนี้บอแมนนะครับ อันนี้เป็นทีมงานนะครับนี่ อันนี้ทีมงานคนสวย <laughs> อันนี้ก็ทีมงานด้วยกันนะครับ พี่สวัสดีครับ นี่นะครับน้องๆน้องๆสี่คนมาครบหรือยังสวัสดีครับ อ๋อนั่นอีกคนนึงนะครับ อันนั้นน้องอะไรครับ น้องเบลอันนี้น้องอะไรครับ
ไดมอนด์ค่ะ
น้องไดมอนด์เนาะ อันนี้น้องอะไรครับ
ท็อปครับ
น้องท็อปแล้วก็
เนยค่ะ
น้องเนยเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่นะครับอำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ซึ่งไปที่ห้องอัด Rock and Loud Studio นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการ อัดเสียงนะครับอัดเสียงเพลง cover ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนทางแฟนเพจได้ดูกันว่าแต่ละคนน้องๆแต่ละคนนี่คือเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เราไปดูกันว่าน้องๆจะร้องเพลงอะไรแล้วก็จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ